สวัสดีครับคุณผู้ชมแฟนเพจทุกท่านเจอกันอีกแล้วครับผมแตงโมผู้ชายในบ้านและเพจยุ้ยบ้านเยอะครับผมมาวันนี้เปิดตัวแบบเอามันนิดนึงนะ <laughs> วันนี้เรามาอยู่ที่โซนฉลองกรุงครับผมตามคำเรียกร้องของลูกค้าในเพจครับอยากได้โซนฉลองกรุงใกล้นิคมอุตสาหกรรมวันนี้แตงโมกับน้องยุ้ยจัดให้ที่หมู่บ้านนี้เลยครับราชพฤกษ์ฉลองกรุง61ครับผม บ้านหลังนี้เป็นทาวน์โฮมนะคุณผู้ชม2ชั้นกว้างๆเลย 22.5 ตารางวา มีห้องเยอะด้วย 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำย้ำนะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำเพราะเป็นห้องน้ำในตัวอีก 1 ห้องครับผมว่าแล้วเดี๋ยวเรามาดู detail รายละเอียดในบ้านกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนี่ครับเริ่มจากโรงจอดรถของเรานี่ก็เห็นว่ากว้างเลยไหมกว้างกว้างมากเลยคุณผู้ชมเอาดีจอดรถได้ 2 คันนะจอดดีๆคุณผู้ชมแล้วก็สูงด้วยเห็นไหมรถกระบะเสริมคอกรถสูงๆไม่มีปัญหาแน่นอนคุณผู้ชมนี่ทำหลังคาโรงจอดรถให้ใหม่ใส่กันความร้อนให้ติดไฟแล้วก็สีทาใหม่หมดกระเบื้องก็เปลี่ยนใหม่ด้วยแล้วมาดูครับหน้าบ้านเรามีอะไรอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับชุดของแถมของเรามีนี่เลยแท้งน้ำและปั๊มน้ำเรียบร้อยเลยครับน้ำแรงกระฉูดแน่นอนกับบ้านของฉันของเราและยังไม่พอครับมีฟังก์ชันอีกอันหนึ่งนี่เลยตู้เก็บของครับผมอุ้ยตู้เก็บของเราเหมือนเป็นห้องนอนได้เลย
ใส่กระจกด้านล่าง
จริงๆถ้าสมมติเนี่ยโมปิ้งไอเดียอีกแล้วเจาะหน้าต่างเป็นห้องนอนน้องหมาน้องแมวได้นะระบายอากาศได้หรือว่าท่านพ่อบ้านท่านใดนะโดนภรรยาแบบไม่เข้าบ้านก็ นอนนี่ได้นะยุงไม่กัดอย่างน้อย <laughs> โอเคครับผมไปเข้ามาในบ้านดีกว่าคุณผู้ชมนี่เห็นไหม พูดซะหน่อยตรงนี้เขาจะทำแบบเป็นร่องตกแต่งนะแบบแล้วก็ใส่หินโรยไว้เพิ่มความสวยงามให้นะคุณผู้ชมอีกอย่างมันได้ประโยชน์คือการแคร็กของปูนด้วยครับไปเข้าห้องเข้าบ้านกันทีดีกว่าไป มาถึงแล้วผมในบ้านของเรานี่เลยครับโอ้โหเป็นไงกว้างไหมคุณผู้ชมตบมือตบมือตบมือนี่ตรงนี้ห้องรับแขกของเรามีแถมอะไรบ้างโซฟาตัว L โต๊ะรับแขกชั้นวางทีวีตรงนี้มีแอบบิ้วนิดนึงนะตกแต่งเป็นระแนงไม้เทียมนิดนึงนะตรงนี้เพิ่มความสวยงามแต่ก็ด้านหน้าบ้านก็จะมีหน้าต่างอีกบานหนึ่งประตูเราเป็นอลูมิเนียมหน้าต่างด้วยเป็นอลูมิเนียมบานสไลด์กระจกทั้งหมดครับผมส่วนฝ้าเราก็ทำเป็นแบบเรียบให้แล้วก็มีทำเป็นเลเวลนิดนึงแล้วก็ติดไฟดาวไลท์ให้ครับส่วนพอเดินมาตรงนี้ตรงกลางบ้านด้านหลังก็จะเป็นมุมรับประทานอาหารของเราครับผมเราก็จัดแจงไว้ให้แล้วเป็นเฟอร์นิเจอร์โต๊ะทานอาหาร1โต๊ะกับ4เก้าอี้ครับผม ชั้นล่างยังไม่หมดแค่นี้ตรงนี้เห็นประตูไหมสามารถเข้าห้องครัวได้แล้วก็ จะมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเราเข้านี้ก่อนดีกว่าเพราะแต่กล้องแพนมาตรงนี้พอดีนี่ กล้องได้ไม่ต้องใส่ไปใส่มานะคุณผู้ชมตรงนี้เป็นห้องครัวของเราครับผมนี่บิ้วให้ใหม่สวยมากเลยคุณผู้ชมนี่ตรงนี้เห็นอะไรไหมมีก๊อกมีท่อทำไว้สำหรับมุมซักล้างวางเครื่องซักผ้าตรงนี้เสียบปลั๊กได้เลยสบายๆคุณผู้ชมและยังมีพื้นที่เหลือๆด้วยนะห้องครัวเรากว้างมากคุณผู้ชมแล้วก็นี่ครับ มุมทำอาหารของเราก็พลาดไม่ได้เลยเราทำวิวเคาน์เตอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วเป็นปูกระเบื้องให้อย่างดีแล้วก็นี่ครับมีติดตั้ง hood ดูดควันไว้ให้นะกระเบื้องปูในโซนทำอาหารได้ไม่เลอะเทอะแล้วก็เตาแก๊สพร้อมกับซิงค์ล้างจานและตู้เก็บของด้านล่างครับผมนี่เลยภายในตู้เก็บของเราก็ปูกระเบื้องให้ด้วยนะครับผมนี่เก็บงานดีเรียบร้อยใส่มุ้งลวดกันแมลงกันหนูให้ด้วยครับ ห้องครัวของเราเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะบอกเนี่ยห้องครัวของเราเนี่ย ดีนะเป็นดีมากด้วยเป็นทั้งแบบเปิดแบบปิดได้คุณผู้ชมทั้งเปิดปิดประตู เปิดปิดหน้าต่างตรงนี้ก็ได้ก็คือแบบป้องกันกลิ่นรบกวนเข้าไปในตัวบ้านหรืออยากจะแบกอากาศไม่ให้อับก็ทำได้เลยคุณผู้ชมดีมากๆฟังก์ชันนี้ไปกันต่อครับข้างล่างเรามีอีกห้องหนึ่งนะอย่าลืมห้องน้ำไงครับนี่เลย นี่ครับเชิญดูครับผมนี่ห้องน้ำของเราเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่กระเบื้องปูทั่วทุกห้องครับผมด้านล่างด้านบนด้านข้างปูให้หมดเลยขนาดกระทัดรัดไม่แคบนะคุณผู้ชมนะ ข้างล่างเคลียร์เคลียร์เคลียร์คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปต่อข้างบนครับผมตามมาเลยอย่ารอช้านี่เลยครับขึ้นบันไดตรงกลางบ้านนี่ไปเลยนี่บันไดดีด้วยคุณผู้ชมเป็นบันไดแบบปูนนะอันนี้เป็นรูปตัว L วนซ้ายครับผมนะบันไดแข็งแรงทนทานมากคุณผู้ชมนี่ปึกปึกปึกขึ้นมาถึงชั้นบนแล้วห้องโถงด้านบนโอ้ทางประตูเยอะเลยมีกี่บานเนี่ย1 2 3 4เข้าตรงนี้ก่อนดีกว่าคุณผู้ชมนี่ครับ ห้องนอนด้านหลังบ้านของเรานี่เลยนี่อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่1นะอยู่มุมหลังบ้านนี่ก็ขนาดกว้างเลยนะคุณผู้ชมใช้ได้เลยแล้วก็มุมด้านหลังบ้านลมเย็นลมโกกลมสบายด้วยนี่ครับ ไปต่อกันที่อีกห้องหนึ่งอยู่มุมหลังบ้านเหมือนกันเป็นห้องนอนห้องที่2นะครับห้องนี้เลย โอ้โหนี่ห้องนี้ใหญ่ใหญ่ขึ้นมาอีกนะ up level ความใหญ่ขึ้นมาอีกครับผมคุณผู้ชมเนี่ยบรรยากาศภายในห้องเราก็จะปูกระเบื้องให้ใหม่เนี่ยหน้าต่างที่ผมบอกเป็นอลูมิเนียมกระจกฝ้าก็เป็นฝ้าเรียบทั้งหลังนะคุณผู้ชมนะ ไปห้องถัดไปครับ จะว่าไปเนี่ยโถงชั้นบนเขากว้างนะคุณผู้ชมเดินได้ยาวเลยนี่ห้องน้ำชั้นบนของเรานี่ อย่างเงี้ย ลึกเลยไหมเดินเข้ามาได้เยอะเลยคุณผู้ชมเนี่ยพื้นที่ใช้สอยกว้างมากห้องน้ำด้านเรามีติดตั้งก๊อกน้ำนี้เพิ่มเติมให้แล้วก็ฝักบัวเปลี่ยนใหม่ชักโครกอ่างล้างหน้าก็เปลี่ยนใหม่พูดง่ายๆว่าสุขภัณฑ์ทุกชิ้นเราเปลี่ยนใหม่หมดครับผมมา เดินทางมาถึงห้องสุดท้ายกันแล้วจะเป็นห้องใดไปไม่ได้เลยนอกจากห้องนอน master ครับผมแต่ว่าห้องนี้ไม่ได้มีห้องเดียวนะคุณผู้ชมมันมีห้องซ่อนอยู่อีกห้องหนึ่งอยู่ด้วยคือตรงนี้เลยครับห้องนี้ให้ความเป็นพรีเมียมสุดๆนี่เลยครับนี่มีความเป็นส่วนตัวเลยมีห้องน้ำในตัวด้วยนะนี่เลยครับการตกแต่งเนี่ยก็จะเป็นธีมเดียวกับห้องน้ำแบบห้องที่1ที่2นะคุณผู้ชมเราเน้นลายธีมเดียวกันนะแล้วก็ตรงนี้ยังไม่พอมีระเบียงหน้าบ้านด้วยครับผม นี่เลยเป็นไงคุณผู้ชมบรรยากาศน่าอยู่ไหม จะบอกว่าตอนนี้โมยืนอยู่ลมเย็นสบายมากเลยคุณผู้ชมโปร่งโล่งถนนในโครงการกว้างเห็นไหมคุณผู้ชมรถสัญจรไปมาสะดวกและยังใกล้กับสถานที่สำคัญหลายๆอย่างด้วยไม่ว่าจะเป็นนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังแล้วก็สนามบินสุวรรณภูมิรวมไปถึงใกล้มอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรีด้วยนะก็ท่านใดสนใจให้ผมติดต่อโมที่เบอร์ด้านล่างเหมือนเดิมนะผมผู้ชายในบ้าน 0855428141 แล้วก็เบอร์น้องยุ้ยบ้านเยอะก็ได้ 062-858-799 หรือจะทักมาในเพจก็ได้ครับผมก็ก่อนจะจากกันไปเหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์มีอะไรสอบถามก็ได้ครับผมก็กดติดตามไว้ที่เจอกับโมยุ้ยบ่อยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าหลังหน้า สวัสดีครับผม